หากผู้ใดอ่านบทกวีโทมิโนะโนะจิโกคุโดยอ่านออกเสียงตั้งแต่ต้นจนจบ จะถูกคำสาปต้องพบกับอุบัติเหตุ บ้างก็เจ็บป่วย หรืออาจจะต้องตาย นรกของโทมิโนะ หรือ โทมิโนะโนะจิโกคุ คือชื่อบทกวีที่ปรากฏอยู่ในหนังสือรวมบทกวีธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่ง บทกวีนี้เผยแพร่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า แต่งโดยนักเขียนชาวญี่ปุ่นยุคไทโชโชวะ ชื่อว่าไซโจยาโซะ เนื้อหาในบทกวีนรกของโทมิโนะเล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทมิโนะ เป็นเด็กที่ตายแล้วต้องตกนรกเดินทางผ่านนรกเจ็ดขุมอย่างโดดเดี่ยวทุกข์ทรมาน ในนรกโทมิโนะได้เจอกับพี่สาว แล้วก็มีเนื้อหาว่าร่ำไห้หาน้องสาวด้วย โดยรวมเป็นเนื้อหาที่เศร้าและหดหู่ บทกวีนี้ก็เป็นแค่บทกวีธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีศิลปินชื่อดังคนหนึ่ง ชื่อว่าเทรายามะชูจิ ได้สร้างภาพยนตร์เรื่องเดนเอ็นนิชิสุ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากบทกวีนรกของโทมิโนะ หลังจากนั้น เก้า ปี เทรายามะชูจิก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ไม่เพียงเท่านี้ หลังจากนั้นก็มีข่าวลือว่านักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งได้อ่านบทกวีนี้แล้วเสียชีวิต ต่อมาก็มีคนอ่านบทกวีนี้ออกเสียงขณะไลฟ์วิดีโอ แล้วจู่ๆระหว่างไลฟ์ก็เกิดอาการป่วยรู้สึกไม่สบายขึ้นมากระทันหัน พอมีคนตายคนเจ็บป่วยเพราะอ่านบทกวีนรกของโทมิโนะหลายคนต่อเนื่อง ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอาถรรพ์ กล่าวกันว่าบทกวีนรกของโทมิโนะคือบทกวีแห่งความตาย มีการเล่าขานต่อๆมาว่า หากผู้ใดอ่านบทกวีโทมิโนะโนะจิโกคุโดยอ่านออกเสียงตั้งแต่ต้นจนจบ จะถูกคำสาปต้องพบกับอุบัติเหตุ บ้างก็เจ็บป่วย หรืออาจจะต้องตาย เอาจริงๆแล้วบทกวีนี้อาจไม่มีอาถรรพ์อะไรเลยก็ได้ แต่เป็นเพราะเนื้อหาในบทกวีที่เศร้าและใช้ถ้อยคำที่คิดตีความต่อได้ หากใครได้อ่านย่อมรู้สึกหดหู่ ยิ่งได้อ่านหลายๆรอบ ยิ่งคิดเกี่ยวกับเนื้อหาในบทกวี ก็อาจทำให้อารมณ์จมดิ่ง ส่งผลต่อสุขภาพจิตได้เลย ส่วนความหมายของเนื้อเรื่องนั้นสามารถคิดตีความต่อเองได้ ทำให้บางคน อาจจะจินตนาการถึงชีวิตของโทมิโนะได้อย่างเลวร้ายน่าหดหู่ อย่างเช่นเนื้อหาตอนที่เจอพี่สาวในนรกก็ตีความได้หลายอย่าง บางคนตีความว่าโทมิโนะถูกพี่สาวทารุณกรรมจนรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็น หรือบางคนก็ตีความว่าพี่สาวและโทมิโนะทำความผิดเลวร้ายกับน้องสาวจึงต้องตกนรกด้วยกัน หรืออีกการตีความหนึ่งคือโทมิโนะเป็นเด็กผู้ชายที่ต้องไปสงครามคนเดียว เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง การลงนรกก็เปรียบเหมือนความทุกข์ทรมานของการออกไปรบนั่นเอง ต่อไปจะอ่านบทกวีนรกของโทมิโนะที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วให้ทุกคนได้ฟังกัน ฟังแล้วลองตีความกันดู พี่สาวกระอักออกมาเป็นเลือด น้องสาวกระอักออกมาเป็นไฟ โทมิโนะผู้น่ารักกระอักออกมาเป็นเพชรนิลจินดา โทมิโนะตกลงไปสู่ขุมนรกเพียงลำพัง ในนรกมืดมิดไร้ดอกไม้ผลิบาน คนที่เอาแส้เฆี่ยนคือพี่สาวของโทมิโนะงั้นหรือ แล้วเลือดสีแดงฉานบนแส้นั้นล่ะ เฆี่ยนและตีไปเรื่อย นรกมีเส้นทางเดียวให้เดินไปไม่สิ้นสุด อ้อนวอนกับแกะทองคำและนกกระจิบ ขอช่วยนำทางในขุมนรกมืดมน เตรียมสิ่งสำหรับการเดินทางในนรกที่ไม่สิ้นสุด เอาใส่กระเป๋าหนังสัตว์ ฤดูใบไม้ผลิใกล้เข้ามา ในป่ากลางหุบเขามีลำธารเจ็ดสายแห่งนรกมืดมน ในกรงมีนกกระจิบ ในเกวียนมีแกะ ในดวงตาของโทมิโนะผู้น่ารักมีน้ำตา นกกระจิบร้องส่งเสียงเรียกหาน้องสาวสุดที่รักกลางสายฝนในป่า เสียงร้องกึกก้องทั่วขุมนรก แล้วดอกโบตั๋นก็เบ่งบาน การเดินทางอันเดียวดายของโทมิโนะต้องผจญทั้งเจ็ดขุนเขาเจ็ดลำธารในขุมนรก ผ่านขุมนรกมาพบภูเขาที่มีเข็มหนาม สัญลักษณ์ของโทมิโนะผู้น่ารักยังไม่มีเข็มหนามสีแดงปักแทง ถ้าหากจะตีความบทกวีนี้เหมือนสมรภูมิสงคราม ภูเขาที่มีเข็มหนามอาจหมายถึงจุดที่มีคนนอนเสียชีวิตจากการสู้รบ ข้อความตอนท้ายของบทกวีที่กล่าวว่า สัญลักษณ์ของโทมิโนะผู้น่ารักยังไม่มีเข็มหนามสีแดงปักแทง ขอขยายความเพิ่มเติมว่า ญี่ปุ่นสมัยก่อนเวลาผู้ชายออกไปรบ ผู้หญิงในหมู่บ้านจะทำแถบผ้าปักเป็นเครื่องรางนำโชคให้ แถบผ้านี้เรียกว่าเซนนินบาริ เป็นผ้าขาวปักด้วยด้ายสีแดง หนึ่งพัน จุด ให้ผู้หญิงในครอบครัวในหมู่บ้านช่วยกันปัก ผ้านี้จะเอาคาดเอว เอามัดข้อมือหรือพกใส่กระเป๋าไว้ก็ได้ ผู้ชายแต่ละคนจะได้ผ้าที่มีลายปักไม่เหมือนกัน ผ้าปักนี้จึงสามารถใช้ระบุตัวตนของร่างที่เสียชีวิตได้ด้วย และตามเนื้อหาของบทกวี ผ้าของโทมิโนะนั้นไม่มีลายปักสีแดงเลยสักจุด นั่นหมายถึงโทมิโนะออกไปรบโดยไม่มีใครปักผ้าให้เลย